สวัสดีครับ ผมพี่บิ๊กหมีดำครับ คุณกำลังอยู่กับ Rock on the Moon on TV
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
อ้าวว่าไงวะ
ฮัลโหลบอย เนี่ย เราจบม.6 มาตั้งปีนึงแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเรียนต่อที่ไหนดีอ่ะ อย่าไปเรียนดนตรีที่เกษมอ่ะไหนว่าเป็นไงบ้างวะ
เอ้ยที่นี่ก็ดีนะกูก็เรียนอยู่อ่ะแต่กิจกรรมมันเยอะอ่ะมึงจะไหวเหรอวะ
ไหวดิไหว แต่เราไม่ค่อยเก่งอ่ะ เราจะเข้าได้เหรอวะ
ผมว่าความสามารถของคนเรานะครับ เท่าๆกัน พอๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ความขยันของแต่ละคนเนี่ยไม่มักจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง เราเห็นคนอื่นเล่นเก่ง ผมว่าจริงๆเราก็เล่นเก่งได้ แต่ว่า เราต้องขยันหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามถ้าคิดจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมว่าน่าจะพยายามทบทวนเรื่องทฤษฎีค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องปฏิบัติเรื่องการ sight reading ค่อนข้างเยอะครับ เท่านั้นคุณก็ทำได้
จริง ๆ คือการเรียนดนตรีมันมีอะไรให้เรามากกว่าที่เราคิด คือถ้าเรามาเรียนจริงๆอ่ะ อย่างจันทรเกษมอ่ะ คือ เรื่องสายอาชีพ เรื่องสายห้องอัดเสียงเนี่ย คือเหมาะมากใครที่สนใจทางด้านนี้ก็ขอเชิญครับ
ก็ลองมาคุยดูดีมาคุยกับอาจารย์ดูว่ายังไงจะเข้ายังไงมาลองดู
โอเคโอเคแล้วเราจะลองดูแล้วกัน
โอเค
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว
อาจารย์สวัสดีครับ ปีหน้าผมว่าจะมาสอบดนตรีที่จันทรเกษมนะครับ ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการเตรียมตัวมันก็มีหลายอย่าง
ครับ
ที่แน่ๆคือจะต้องเตรียมพื้นฐานทางด้านดนตรี
ครับ
ให้มา ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานที่ดี
อืม
เราก็จะได้เปรียบ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าสิ่งที่ครูเน้นคือพื้นฐานที่แน่น พื้นฐานที่แน่นมันจะบ่งบอกให้รู้ว่าเรามีความพร้อมที่จะเรียน
อืม
ความพร้อมนั้นมันจะมาจากเรื่องของการฝึกฝน และก็มาจากเรื่องของการศึกษา
ครับ
ฝึกฝนก็คือในเครื่องมือของเราเนี่ยเราจะต้องมีการ ฝึกในส่วนของเบสิก แล้วก็ฝึกในส่วนของเพลง ที่จักรเกษมเราไม่ได้เน้นที่จะให้เป็นทางด้านใดด้านหนึ่ง แต่เราเน้นให้เป็น มืออาชีพ
อ๋อ
แล้วเราเล่นเครื่องอะไรล่ะ
ผมเล่นเปียโนได้ครับ
อ่ะลองไปเล่นดูสิ
สบายอยู่แล้ว <coughs> ไหนดูสิ อาจารย์เพลงนี้เลยใช่ไหมครับ
อันนั้นแหละ
อ๋อ <laughs>
อ่ะพอ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ผมพอได้ไหมครับ
ก็อย่างที่เล่นไป ก็ มันไม่ใช่เพลงที่ตั้งใจจะให้เล่น มันเป็นความผิดพลาดตรงนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปฝึกฝนมาใหม่ แล้วก็ยังไงปีหน้าลงมาสอบใหม่นะ ถ้ายังอยากจะเรียน
ครับผม